บูโรเซ่ ยูมะ
อ๋อ แป๊บนึง อ่ะไหนวาดให้พ่อดู
สีแดงก่อน พ่อสีฟ้าทำไมปอยังไม่ได้แกะเลย
ไป
พ่อเอาลายอะไร พ่อได้หนึ่งด้านเพราะว่า ตึงตึงตึง
อ่า
ตึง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 
ก็ล้อสายพานอ่ะบูลโดเซอร์ใช่ล้อสายพาน มีตัว body
แล้วตรงนี้เป็นถนนนะ
มีคันโยกไหม คันโยกสอง
Steering wheel
อ๋อ steering wheel คัน arm ยาวขึ้นมาแล้วก็มี bucket อันนี้เป็น arm แล้วนะ
สายเต็มไปหมดเลยไม่รู้สายอะไรมั่ง
นี่เป็น arm แล้วต่อไป bucket นะ
พ่อวันนี้ไปไหว้พระดีไหม
เนี่ย bucket อันใหญ่ไหมว้าว bucket อันใหญ่
ไฟไซเรนด้วย
ใช่ไซเรนข้างหลังมีท่อไอเสียไหม
เอนจิน
ข้างหลังมีท่อไอเสียไหม
ไฟเสียก็มี
ควันออกมาด้วยนะบุบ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  บุบควันออกมา
ถึงล้อพอดี
นี่เราจะทำตามนี้นะ สายพาน bucket โอ้ดินเหรอแล้วตักดินเหรอ
ไม่ใช่ หัวขุด
โอ้หัวขุดเหรอ โอ้บูลโดเซอร์บันไดขึ้นล่ะจะขึ้นยังไงล่ะมันไม่มีบันได เหยียบ ไซเรน
แล้วก็มี
มีบันได engine อยู่ตรงไหนเนี่ย engine อยู่นี่เหรอ หน่อยนะ อันนี้ชูให้เพื่อนๆดูหน่อยเย้
โอ้
นี่
ดูดี
มาเบาๆเบาๆอันนี้เดี๋ยวพ่อทำให้ใหม่เตี้ยมันจะพังหมดแล้วมันต้องตรงๆมีเพลาล้อแล้วแกนกลาง
ความจริงก็มีหนึ่งล้อเหมือนกัน สองของเล่นก็ต้องมีหนึ่ง
เป็นเบาะเหมือนเก้าอี้เนี่ยเหมือนเก้าอี้ที่เรานั่ง เห็นไหมแป๊บหนึ่งมาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพ่อทำปิด
ไอติมถ้วยนี้เป็นไอติม
อันนี้เหรอจ๊ะ
หลัง
อ๋อไฟหน้าหรือไฟหลังจ๊ะ
พ่อลืม นั่นเป็นดวงเล็ก
พ่อจะทำอาร์มไงแป๊บนึง มาให้เสร็จก่อนนะ
ที่นั่งคนขับอันไหน ที่นั่งคน
มันล็อก ไม่ ที่คนขับนะหรือที่นั่งในช่าง
ไหน อันไหน
นี่ที่นั่ง นี่ที่ในช่างนะ
ไหนพ่อไหนในช่าง
ที่ครับตรงนี้
พ่อตรงนี้พ่อใส่อะไร
นี่ไงใส่กาวบัตรเพชร
แล้วมันจะยกได้ไหมเนี่ย
ได้สิ เราต้องรู้จักรอคอยนะ
พ่อเอานั้นทำไม
เราต้องรู้จักรอคอยต้องคัดตรงนี้ออก ของเล่นก็ต้องฝึกรอคอย
พ่อแล้วคนจะนั่งได้ไหมเนี่ย
ปิดท้าย
นั่งได้สิห้อยขาได้ด้วยนะ
เดี๋ยวพ่อติดกาว
พ่อ
แต่เสียดายนั่นไงเดี๋ยวพ่อจะมาทำเล่นกัน
อันนี้ล้อมันแบนมันไม่มีล้อ
เดี๋ยวเห็นไหมใส่ล้อได้เลยนี่ ล้อเตรียมวิ่งได้แล้ว เสร็จแล้ว
มันจะหลุดสิ
อย่าเพิ่ง
นั่น จะไปนอนบนรถ
นอนบนรถเหรอ อย่างนั้นต้องกินข้าวก่อน
หนูไม่อยากนอนหนูอยากนอนบนรถ เรื่องบูลโดเซอร์ไม่ใช่อันนี้
อ้าว ทำไมไม่ใช่บูลโดเซอร์
บูลโดเซอร์เกียวไว้
ให้ปู่เปิดให้
ไม่ได้ ไม่ได้
อันเนี้ยปู่เปิดกับกระบะให้
ไม่เอา
ลองเดิน เห็นไหม
หนูจะคุยกับแม่เนี่ย
เสร็จแล้วของเรา
เดี๋ยวเอาไปไหน
จะเอาไปเหยียบอย่างเดียวกับฉัน
ทำไมล่ะ
เห็นไหม
หนูไม่ชอบเล่น
ว้า
สวยมากเลยนะ
วเห็นไหมเสร็จแล้ว
ไม่ชอบค่ะมันเอาลงได้อีกพ่อดูนะ
ได้ไงมันเอาลงได้แล้วรถยี่ห้อยูมาครับ by UMA มีตาเบนซ์ด้วยเห็นไหม
ลงได้อีกแล้วก็ ลงได้อีกแล้วก็ตัดหินขึ้นมา
โอ้
ก็ยืดขึ้นมาแล้วแล้วก็
มีที่นั่งด้วยมีที่นั่งในช่างด้วยนะ
ขึ้นมาสูงๆอีก
มีท่อไอเสียด้วย
แล้วก็มาเท
แล้วก็มีประธานแล้วนี่คือรถอะไรครับบอกเพื่อนหน่อย รถอะไรล่ะเพื่อนไม่รู้เนี่ย
รถบูลโดเซอร์หนังสติ๊ก
โอ้เนี่ยมีล้อไหนมีล้อมีอะไรบ้างชี้เพื่อนดูหน่อย มีล้อมีอาร์มมี bucket มีที่นั่งด้วยนะให้ช่างขึ้นมา
หรือว่าจะปีนตรงนี้
ใช่ปีนล้อขึ้นไงเหมือนที่เราดูในทีวีพี่เขาปีนล้อแล้วค่อยติ๊กแตกติ๊กแตกขึ้นไปนั่ง
โอ้ยมันลื่นจังโอ้
อ๋อนะตืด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 
ตรงนี้มันแข็งแรง
โอเคขึ้นไปนั่งได้เลยครับทั้งสองคนเลยเหรอใช่พี่เขาช่วยกันไง
ใช่ค่ะ
เหมือนแท็กเตอร์อินเดียเขานั่งได้สองคน
ถ้ามันตาไม่มีพวงเลยไม่มีเกียร์
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยทำเสริมเข้าไป
ก็ไม่เป็นไรนั่งเฉยๆก็ได้
ใช่ไงเหมือนนั่งชิงช้าสวรรค์เลยเห็นไหม นั่งเบียดกันนิดนึงนั่งได้อยู่
หยุดก่อนหยุดก่อน
เอาแขนพี่เขาเก็บ
เอามือ
ว้าวพี่นายช่างสองคนช่วยกันเย
พ่อไม่ใช่
้
พ่อไม่ต้องทำเกียร์ก็ได้ตรงนี้เป็นอัตโนมัติมันจะมาเชื่อมแขนนี้ให้มันขับไปหน้าขับไปข้างหลัง
หาย ใช่โอ้ พี่นายช่างช่วยกันขับสองคนโอ้ยกอาร์มให้เพื่อนดูหน่อยยกอาร์มเพื่อน ยกได้นะครับว้า
พ่อ อุ้ย
ต้องเบาๆพี่เขาไม่ได้ใส่ belt เราไม่มี belt เราต้องใส่ belt ให้พี่เขาด้วย
อ้ารอฉันด้วย
เห็นไหมรอฉันด้วยเธอจะหนีฉันไปไหน
อุ้ย
ขึ้นก่อนติ๊กแตกติ๊ก นั่งเชฟ โอ้ยูมาสิ่งประดิษฐ์ของน้องยูมาเหรอครับ ว้าวบอกเพื่อนหน่อยคือรถของใคร
บูโรเซ่ ยูมะ
อ๋อ ข้างหลังให้เพื่อนดูหน่อยมีไฟท้ายไหม หันหลังให้เพื่อนดูว้าวมีไฟท้ายด้วย
พ่อไม่มีเกียร์ไม่เป็นไรตรงนี้
เรามาวาดบันไดเพิ่มไหมวาดบันไดเพิ่มขีดตึกตึกตึกเอาไหมเอาสีเมจิกมาวาดบันไดเพิ่มเอาไหม
พ่อแล้วก็ต้องตัดด้วย
ไม่ต้องตัดวาดเป็นบันไดเฉยๆลูก จึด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 ให้พี่เขาปีนขึ้นตรงนี้เอาไหมเอาสีเมจิกมาเลย
ไม่ดี
เอาเปล่า
ไม่ดี